ตอนการปรุงนะจ๊ะ อันนี้กระเทียม ไผมักใส่มักกินความหอมของกระเทียมก็ใส่ได้ แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ แต่อ้อมัก มักหอมมักกระเทียมจั่งซี้ ก็สิใส่กระเทียมลงไปนำ ใส่ชูรสพร้อมหน่อยหนึ่ง ไผบ่กินบ่ใส่เด้อจ้ะ ไผกินก็ใส่ อื้อ แล้วก็เกลือ เกลือนี่อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อจ้ะ มันสิเค็ม คันมันเค็มมันเอาคืนยาก เกลือใส่เทื่อละหน่อยซะก่อน ถ้าซั่วเราชิมเบิ่งแล้วมันยังบ่พอดีเราค่อยเพิ่มก็ได้ แล้วก็คนจ้ะบัดนี้ ชิมเบิ่งจ้ะบัดนี้ว่าพอไป รสนี่เอาออกเค็มหน่อยนึงนะจ๊ะ เพราะว่าคันมันบ่เค็มน่ะ มันสิเสีย แต่ว่าคันมันเค็มโพดน่ะ มันสิบ่ส้ม ชิมเบิ่ง ออกเค็มหน่อยนึง เมื่อกี้นี่พอดีจ้ะ ยังบ่ทันบ่เค็ม แต่ว่าพอดี ต้องเอาเค็มหน่อยนึง ก็เลยเติมเกลือลงไปอีกหน่อยนึงจ้ะ ความหินบ่ต้องเว้าถึงแล้วล่ะ ส่ำกันกับกินวาซาบิเลยจ้ะ ความหินน่ะ คือแล้ว อันนี้คือแล้วแล้วจ้ะ บัดทีนี้เราสิเอามาใส่กระปุกไว้ น้ำซาวข้าว อันนี้น้ำที่สองอะจ้ะ น้ำแรกล้างออก แล้วก็เติมน้ำสอง นี่จ้ะ เทลงเลย ใส่พอดีท่วมข้าวท่วมผักเด้อจ้ะมันท่วมข้าวใส่พอดีท่วมผัก ใส่พอดี พอดีท่วมผัก สวัสดีค่ะ มากินข้าวจ้า กินข้าวกับป่น กินข้าวกับป่น นี่ส้มผักส้มผักกาดหิน ผักกาดหินที่ไปเก็บมาน่ะจ้ะ คั้นได้มื้อที่หกมื้อนี้ล่ะ หัวแต่เป็น ถ้าผู้ใดมักบ่มักส้มมันก็เป็นสี่ห้ามื้อมันก็เป็นแล้วล่ะ แต่ว่าอ้อมักส้มก็เลยท่ากินให้มันส้มหกมื้อจั่งค่อยส้มหนาวหลายญี่ปุ่นน่ะจ้ะ เป็นแซ่บบ่น่ะคั้นวิธีการวิธีคั้นก็คั้นง่ายง่ายล่ะจ้ะ ง่ายง่ายแถมยังแซ่บเป็นแล้วส้มพอดีจ้ะหกมื้อข้าวเหนียวข้าวเหนียวบ่ใส่กล่อง กินบ่เบิดก็จะใส่ อั่น ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็น อืมอืมอันหอมป้อม หอมป้อมเอามา อั่น นำหมู่คนไทยนำกันจ้ะ เอามานำรุ่นน้องคนไทย เขาเจ้าเอามาให้คนที่ทำงานเขาเจ้าปลูกมันหลายเพิ่นเลยเอามาให้เพิ่นก็เลยแบ่งให้นำเอามาให้บักหลายคาดว่าสิได้กินอีกประมาณเดือนหนึ่งหือเอามีเอาถิ้มมาหยังลูกแล้วถิ้มผักกาดหิน หินหิน หินก่อนบ้านเราประมาณเท่าตัวหือกาดหินตอนนี้ก็ยังหินอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าล้างออกหลายน้ำมันก็เลยบ่หินบ่หินแรงคักปานใดหินอยู่แต่ว่าบ่แรงจนขึ้นดังคือวาซาบิ นางงามหน้าแหล่ปื้อๆนางงามไปตากแดดซุมื้อ หกมื้อเนาะเขาจั่งส้ม เขาจั่งส้มพอดีกิน เออสู้ๆลูก ป่นปลาเฮ็ดง่ายๆจ้ะ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆเอาปลาไปต้ม ใส่ปลาแดก กว่าพริกกระเทียม ตำร่วมกันปรุงรสแล้วฮะ กินรสจ้าอืมบ่อ้ำนะมีอ้ำอ่ะอ้ำมาแล้วอ้ำ อืม อืม อ้ำมาแล้ว อ่ะ ป่นปลา คันนี้ป่นปลาต้องมีส้มผักเลยอ่ะ ส้มผักหยังก็ได้ ส้มผักเสี้ยนไม่แซ่บ อืมอืมอืม แซ่บส้มผัก แซ่บหลาย อืม เห็นข่าวโคโรนาอยู่ไทยแล้วก็ เครียดจ้ะ ย้านมันบ่เซา ย้านไปติดพ่อกับแม่ อืม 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 ไปแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าคลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะแม่ อืม <laughs>